สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนนะพี่น้องเนาะ วันนี้อยู่บ้านสวนนิลุยแล้วผมแดดกำลังจ้าเวลาประมาณใกล้จะบ่ายโมงครับพี่น้องครับ จะพาพี่น้องมาชม ลูกสาวคนล่าสุดครับผมของนิลุยชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มางัวเสี่ยต้อมพี่น้องเออ มางัวเสี่ยต้อมครับ มางัวเสี่ยต้อม โอ้ย แต่สั่งครับ โทษครับ พี่น้อง สวัสดีคนดูครับผม 110 คนเลยพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ดเยาว์ชาแนลด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาทัวร์พี่น้อง เดี๋ยวพาทัวร์บ้านสวนวันนี้นะ ตอนกำลังสิบ่าย มาชมกันเป็นช็อตเป็นช็อตไปเลยนะครับ ชมกันเป็นช็อตไปเลยนะฮะ นี่คือหลังบ้านพี่น้อง หลังบ้านของนิลุย หลังบ้านครับ ถัดไปพู้นไกลๆพี่น้อง จะเป็นหม่องไอ้ไลฟ์สดครับ หม่องเดิ่นพุ่นละ หม่องเดิ่นในไฮ่นา เป็นที่ไลฟ์สดของแพรวพราวแสงทองครับ เอ้ย ขอตัวใหญ่ครับ ลูกเพิ่นก็หลาย ใครอยู่บ่ได้มาอนุบาลพี่น้อง บ่ได้มาป้อนนมคือจั่งอันพุ่น เพิ่นป้อนนมอยู่ไกลพุ่น พาไปเบิ่งพี่น้องนะครับ สวัสดีคนดู 219 คนนะพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ คอมเมนต์ได้บ่ครับ คอมเมนต์ได้บ่ ผมก็ยังไม่เห็นคอมเมนต์ โอ้ย เจอคือตัวนี้ บัก 300,000 ตัวนี้ โอ้ย อี 300,000 ตัวนี้ งามครับ เออ เสียงไผเนาะบัด เสียงไผเนาะพี่น้อง เสียงไผเนาะ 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 บ่ว่าได้สด
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่ะ เนี่ย
ใส่ตัวมันออกไปน่ะ
นี่เด้ รังตัวคืออยู่นี่เด้ วางที่ไหน
เอาทำกันแล้วก็ตัวมันออกก่อน
โอ้ย มันตัวใหญ่ครับอีหลีเลย มันออกยาก
โอ้ย ยังน่ะ น้ำย่อยมันคือยังออกอยู่
ฮะ ก็ยังออกอยู่นะ ห้องก็ออกเนาะ
เอาบ่
เออ ว่ามันอันนี้บอกอีพอแล้วมาเบิ่ง สวัสดีคนดู 234 คนพี่น้องครับ โอ้ย แดดบ่ดี เวลากำลังสิบ่ายโมงเนาะ
เออ ฮ้อนคักยางมาก มันคัก
เออ เจ๊ยาว เจ๊ยาว แต่งตัวสวยแท้มื้อนี้ คุณนิลุยอยู่ไหนครับ
นิลุยอยู่ในออฟฟิศค่ะ เปิดแอร์ให้อยู่ในห้อง ในออฟฟิศคุณพี่น้อง
มื้อนี้ย่างเองมาเองบ่มื้อนี้ ฮะ
ไม่กี่มานอนเฝ้างัว เพิ่นว่าลานอนเฝ้างัวอยู่นี่ได้แม่ว่าซั่น
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ ข้างหลังกันเนาะ หอมนี่คุณแม่ไปซื้อมาตั้งแต่นู่น ซื้อมาแต่ไสเหรอ ตอนไอ้ที่อายุ
ซื้อมาแต่ไสบ่
เราอยู่โรงพยาบาลเนาะ เขายาโรงพยาบาลเนาะ เออ แถวยโสเนาะ
ทางยโสราคาทางยโส
เอาอีกแล้วบ่พี่น้อง คอมเมนต์มาได้อีกแล้วบ่ พอบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องยักคนเลยนะ
เอาเครื่องไหนมาที่ไหนมาเบิ่งคอมเมนต์
เออ สวัสดีคนดูทั้ง 287 คนครับพี่น้องครับ บ่เห็นคอมเมนต์อีกแล้ว สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ โอ้ 321 สวัสดีครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้โอ๊ดเยาว์นะพี่น้องเด้อ
ลูกสาวบอกค่ะว่าซั่น
ลูกสาวครับพี่น้อง ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวเสี่ยต้อม
พี่เยาว์สวยจังเลย ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้แหละมันแพงกว่าหมู่นี่ คันแข้ว เห็นหน้ามันละคันแข้ว อื้อเยอะ ตัวบักใหญ่ สาวอื้อเยอะ <laughs> แนมเบิ่งกล้องนำ เออ นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ อาหารพี่น้อง เฮ้ย ใบกับอะไรนี่ แดดพี่น้อง แดด โอ้ย แดดร้อนนัก แดดร้อนมากวันนี้นะฮะ จะเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วว่างั้นเถอะนะครับ สิเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้ว มาจอย
มันเข้าคักแล้วล่ะ แดดเนี่ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง จังว่าได้เปิดแอร์ให้นิลุยเบิดมื้อค่ะ คันอยู่บ่ได้ข้างนอกมันร้อนแฮง
แม่นครับผม
คันอยู่อากาศมันร้อนหลายก็สิเป็นไข้เป็นหนาวยากอีก
เออ จังหวะ
ห้องแอร์
พาไปหาดูดิปะ
ไปลุยกินข้าวบ่
เอาจะเข้าวะ
กิน ข่อยก็กินแล้วแล้ว ข่อยต้องกิน
ว่าคือเบิ่นข่อยนะ
จ้า บ่ทันกิน
เอาเบิ่นกินได้แหละ สวัสดีคนดู 400 ครับผม ขอโทษ มาเบิ่งสาวเยาว์วะนะ สาวเยาว์คนสวย
เดี๋ยวมาซูมใกล้ค่ะเดี๋ยว
สาวเยาว์คนสวยนะ เอาที่ไหน
หวาน งัวกะงาม คนกะงามเนาะจ้ะ ป๊าด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ
คนไทยก็รอได้ไหมครับ
บ่ บ่ หล่อ หล่อ เออ บ่ละก็ได้
อ๋อ คือบ่ได้เอาฟีนำเขาให้ข้าวเนาะ บ่ได้เอาฟีนำเขาให้ข้าวอะ เขาไปแพ็คของ
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่น
เอาป่ะ อ๋อ สวัสดีคนดูทั้ง 399 คนพี่น้อง
งามเด้อล่ะงัวเนาะ
งามเด้ พาน้องมาใกล้
ตัวแม่พี่น้อง หมานเป็นหมาน
หมานเป็นหมานดีน่ะ แม่มันพี่น้อง เออ ซื้อหยังก็ ซื้อมันน่ะ
บ่รู้
อีคิงคิงดิ หาตั้งซื้องัวไปทั่วทีปเลย พุ่นแล้ว ตัวพุ่นแล้วมันจังคักพุ่น เลือดเกือบเลือดร้อยเนาะ
บ่ว่าซื้อหยังต้องไปรอเบิ่งอันอยู่ช่องอีลุยเด้อค่ะ
เพิ่นสิตั้งซื้อ เพิ่นสิตั้งให้ใจเพิ่นไว้แล้วล่ะนะครับ โอ้ แต่ซ่อนเนาะ
บ้านนมแบบใหญ่เลย
เออ
ซอยมะม่วงมาฝากแหน่จ้า มา มาพี่น้องมา
โอ้ย ผู้สาวคือ
มาหาแล้วบอกว่าอยู่นี่แหละไปกิน
ผู้สาวคือได้มานั่งอยู่อั่น ไอ้อูอยู่กับงัวแท้เนาะ ผู้สาวอยู่บ้านไหนครับ
เด็กเลี้ยงงัวเนาะ
ผู้สาวอยู่บ้านไหนเนาะ ผู้สาว
สวัสดีจ้า อยู่ไลฟ์ประจำจ้า ขอบคุณค่ะ
สาวมีผู้บ่าวบ่ครับ ขอเบอร์โทรแหน่
มีแล้วจ้า
เอา มีแล้วก็ขอได้บ่ได้บ่ครับ
บ่ได้จ้า
เอา เป็นหยังครับ
มีผัวแล้ว
บ่มีผัว บ่ได้ฮักผัวแม่ บ่ได้ขอเบอร์โทรผัวแม่ครับ ขอเบอร์โทรเป็นเจ้าแม่
นี่นะว่าเป็นบ้า
กวนเมียน้อง กวนเมีย นี่ก็เฟี้ยงพี่น้องเฟี้ยงเฮ้ยหลังบ้าน บรรยากาศ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวไปดู
ฮ้อนฮ้อน ไปไป
หาในลุยดีกว่า อากาศ โอ้ยกำลังสิบ่ายโมง ฮ้อนแห้ง
มา ค่ะเดี๋ยวจะลูกสาวมานี่ดีพี่น้องมานี่ดี
คุณป้า อันนี้คุณป้าเย่าพี่น้อง
มันได้ไม่ได้กินข้าวให้ยังบวมบ่
อันนี้คุณป้าเย่าพี่น้องพี่สาวคุณแม่ต้อมครับพี่สาวคุณแม่ต้อม
เอาก็เย็นดีแต่ยาย
คือกันบ่น้องคือกันวะ
ไปหามาแต่ผลได้พี่น้องแต่กินมันอยู่พูนมันบ่มีไปนางมันไก่ก็เลยหามาไว้ที่
เออ โอ้อากาศดีเนาะ
เอาเย็นดีเถอะละ
เย็นเนาะมันเป็นอันนี้เด้นี่มันเป็นไอ้พญามันเลยเย็น
มันไพ่หยาเนาะ
ถ้าเป็นสังกะสีอยู่ไปกันอะไรอะไร เป็นพญามันเลยอากาศดีมันเย็น
โล่งโล่งมันเย็นดีมันโล่งแต่ว่ามันหนายเดือดเนาะ
เออไอแดดซื่อแต่ว่าพญามันบ่ฮ้อนนะ
เออ นี่บักม่วงนี่เอาอยู่บักม่วงนี่แหละไปกินมากัน แสบแล้วบ้าน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งคอมเมนต์นะพี่น้องนะมันอยู่นี่บ่เห็น โอ้มึงหน่อยพี่น้อง
รักนะคะ
เออมึงหน่อยพี่น้อง
ว่ามีแต่ตัวงามๆนะจ้าว่าจัน
มึงหน่อยมึงหน่อย
มีตัวยังก่อน หัวจะโตฮือ
โอ้ยบอกหลายถามคุณพ่อ คุณพ่อพี่น้องคุณพ่อครับ
10 ตัวอยู่ว่า
คุณพ่อว่า10 ตัวแฟนงัว
10 ตัว
สมาชิกใหม่เป็นไงคุณพ่อ
ตัวแม่เบิด
ตัวแม่เบิดดีค่ะกัน
นี่แหละพี่น้องผู้เลี้ยงงัว
ตัวแม่มัน
มาครับสวัสดีคนดู500คนครับพี่น้องครับ อยู่หลังบ้านพี่น้องมื้อนี้ฮ้อน โอ้ย ผู้สาวครับ แอลไปเซเบิลแล้วครับแอลนะ
อ๋อ
แอลโอ้ย โอ้ผิดบ่ ผิดหลังสัตว์
ป้าโม่ว่านบอก
เมื่อวานกับแกงไปซื้อเมื่อวานกับแกงเมียไปรูปนึงแล้วเมียเฉียดด้วย
บาโอแต่เนี่ยงามนะจ๋าว่าฉัน งามอยู่
ฮะ
เนี่ยงามอยู่
งามเหมือนเนาะ
ชุดนี่พี่น้องเอามาให้เจ้าค่ะขอบคุณชุดสวยๆจ้ะ
จ้า เดี๋ยวไปแอบถ่ายในด้วยกัน
โอ้ยเป็นบ้านไม่แบบพายอยู่ ให้ยังไงให้ยังไง
อ่ะ ยังทำไม
ม้วนเตียง
มาแล้วขาลง
สิแต่งหน้ากำลังสิแต่งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ อ๋อครับ
สิแจ้งน้ำไม่ใส่
ลกหมด
เอา
โอ้พยาบาลพ่อมา
พยายามพวกคนต่าง
โอ้กระถ่วงย่างกระย่างยังว่าหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาไหนอ้วน
อยู่ในห้องเย็นแหละอยู่ในห้องเย็นในห้อง
โอ้ยเย็นแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
ครับผม
มาห้องเย็น
อู้ อันนี้เมียมาแล้วนะพี่น้องเมียมาแล้วนะ
เพิ่ นฮู้ว่าน้องสาวอยากกินบักม่วงเพิ่นเลยเอาบักม่วงมาฝาก
นี่ยังก่อน
กินไปแล้วรอบนึงพี่น้องเอาไว้กินอีกจักหน่อย
โอ้ยเห็นเจ้าขี้กายไปนี่เลยขอนะ เข้าบ้านมัน
เป็นตาแซ่บด้วยเนาะบักม่วงบักม่วงหน่อยได้นี่
เออเสียพัก
บักม่วงนี่ตาแซ่บ
มาหาเนี่ยมาพาไปรอเรื่องหนึ่ง
คอมเมนต์ไป
เอาคือว่าสั่น
มาพาไปรอเรื่องหนึ่งอยู่
น่ารักค่ะ
คอมเมนต์ไม่ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาค่ะมาจ้า
สวัสดี สวัสดีคนเบิง
ตัวแม่บอก
617คนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีสุขุสุคนนะครับเนาะ
โอ้ยายยายซ้ำเหมือนยายซ้ำออกก่อนล่ะ
เออ
เออ
แกยังมาเบิ่งเอาตัวใดออกก่อนตัวใดออกก่อน
ว่าได้ยิน
อ๋อจะมาไปมาไปทำใส่หัวตัวไหนงัวไหมงัวน้องเขา
กินแล้วแล้วทุระเราจังแม่คุยกันพี่
<laughs>
เออถ่ายคลิปเราจะมาพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะเห็นบรรยากาศแล้วคิดถึงมากเลยจ้า
ใกล้ยาวใกล้เพชรจังหน่อยเขาก็หนีไปกุชุ่มแล้ว
คุณพี่น้องยังกันตลอด
สาวหล่อสาวหล่อ
โอ้ยกับบ่คืออายเพิ่นอายเพิ่นรอเนาะ
ผู้ใด นุซี่วะนุซี่วะ
นะ
กับบ่คืออายเพิ่นอายเพิ่นรอ
เป็นเราออเดอร์ในได้จ่าสันฟัวว่ะ
เอ้ยขายแครอท
เออ
ใส่ผัวออกซื้อโอ้ใส่เมียออกซื้อบ่
เออ
<laughs>
เออเฝ้ามา มันบ่ได้ยิน มันเป็นกึกกึกกักกักแหมมันคือว่ามีสัญญาณนี่
ได้รับของแล้วนะคะว่าจะอันเพจเพิ่นเป็นไลฟ์สดนะ
บ่
ได้รับของแล้วนะคะว่าจะทักมาในไลน์เข้า
เอาต่อผ้าห่มด้วยกัน
สิว่าในบ้าน สิว่าในบ้าน
ให้แม่ยุ้ยร้องเพลง 12 ให้ฟังหน่อยพี่โอ๊ต
สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับเนาะ ฮะ
เพลงอย่างเพลง12
อ้าวกับมกรากุมภา
โอ้มกรานบอก
อ่านี่ต้อง
คนเดียวสวยน่ารักขอบคุณค่ะ FC มาเราเพลง12ให้ฟังหน่อย
ลองให้เจะของ
ว้ายบ้าว่ะ
เออ
ให้เจะของติดเพลงกระป๋องแล้วก่อนนั่นสิลอง
โอ้
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ย เต้นกันอีเพลงเตี้ย
เออเอาสองคนเอาเจ้าเอาเจ้าเอาเร็วเร็วเร็ว
เออ
มุมกล้องได้อยู่เร็วเร็ว
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาตี
เอาเร็วเร็ว
เดี๋ยวให้หนูกี่มาก่อนให้หนูกี่อยู่ก้ลางสิเต้น
โอ ย
ว่าคือดอกพี่ดอกจะว่าเต้นยังไงอายคนเดี๋ยวผู้เจ้าจะฟันหลายเด้อ
เฮ้ยบ่ผ่านพี่น้องสองคนบ่ผ่านบ่ผ่าน
มาที่ขอจับกล้องให้
โอ้เขาเต้นอะไรอยู่
มาเต้น
อ่าหันไปให้ว่าเต้น
เอาให้นะ
เออ
อะไรเต้นอยู่สิ
เต้นรู้แล้วมึงต้องเต้นได้
เออเจ้าว่าเต้นจอย
ไปเต้นขอจะจับกล้องให้
เต้นไหนแอวแข็งเกเรอยู่
เนี่ย
เอ้ยนอนบ้านลมซะเนาะ
เอาเต้นถอยไปอีกมาเห็นท้อง เอาล่องได้ไหมล่ะนะ
มาเบิ่งดาวเกี่ยว
กลางกุมภามีนา
เอาปลากระป๋องโลซ่า
ฮะ
ปลากระป๋องโลซ่าเนี่ย
มาผิดเพลง
มันหลอกมกรา
ผมล่างกุมภาโอ้
เต้นปลากระป๋องมันร่องบ่
เออ
เออ
เต้นปลากระป๋องเลยโลซ่าตัว
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาที่ไหนนะปลากระป๋องปลากระป๋องดีไหม
โอ้แอวแข็งครับ เดี๋ยวให้เราด้านหน้าเต้นให้เบิ่งเด้อ
เอา
เออเดี๋ยวมาแล้วนะมาแล้ว
น่าเดี๋ยวไปต่อรองไงต่อรอง
โอ๊ยเก็บมาของเหี่ยวเหี่ยวกัน
เจ้าได้วัน
เป็นบ้าอายคน
โอ้ยเบิ่งที่ไหนพี่น้อง
เต้นเป็นได้เก่าเงา ขัดของแล้วขัดของแล้วได้เต้นเป็นอย่างเดียว
ภาษาไทยวันละคำหมดนี่คำคมวันละคำขอเสนอคำว่าเมียต้ม
ฮะ
เมียตบอย่าง
เอาต้มขอมาสำคัญ
เอาเข้าไปว่าจะเต้นได้หรอเพราะว่าเจ้าเต้นที่กว่าจะจับกล่องให้ก่อน
เอ้ ย เขาบอกว่าเต้นแล้วจะมาเต้นแล้วเมียต้ม
เออ เมียตรงแล้วเจ้า
พี่อย่าเต้นปลากระป๋องโรซ่าให้เบิ่ง
นั่น
เออ
โอ้ยพี่น้องหาบอกไปทั่วเด้อ
ลุกลุกลุก
นั่น
เดี๋ยวมากินมากก่อน
โอ้ บ่ผ่านบ่ผ่านเมียข่อย
600คนนี้600คนดูโอ้คนดู
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้ง628คนนะจ๊ะ โอ้ยอยู่ในนี่บ่อยากไปไสละเด้อบาดเย็นดีแห้งออกไปข้างนอกโอ้ย
อืม
อากาศร้อนอากาศร้อน
ว่ามันน่าส่วนไปแพ็คของก็บ่ไปย่านฮ้อนนี่แหละ
ทางพุ่นฮ้อนบ่พี่น้องทางบ้านหมู่เจ้าฮ้อนคือทางบ้านข่อยบ่หินเหล็กไฟคือฮ้อนคักแท้ ฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลีหินเหล็กไฟฮ้อนอีหลีให้สองสาวเต้นแนวว่าซั่น
นั่นเอาไหมเอาให้เมียมาหน้าเต้นแล้วเมียมาหน้า เมียมาหน้าเต้นเลย
อ่าฮะ
เอาเต้นแล้วกันเต้นแล้วกันสองคนเหรอ
ฮะให้สองสาวเต้นแน่
หาเฮ็ดไปทัว
เออ
ไม่รักก็ไม่แคร์สั่นอันเต้นพร้อมกันนี่ล่ะพี่น้อง
เออเออเอาเร็ว เร็วจ้ะ ให้หน่อยหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
คนป่วยกับสิลูกมาเต้นน้ำได้ล่ะ
เอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อ๋อแมงวัน
มื้อเช้าอั่นจังได๋โอ้หมู่บ้านยังมาแรงน้องพลอยว่าแม่ลาเต้นเป็ดปลากระป๋องโรซาเป็นอะไรเด้อ
เออ
เออมามาเร็ว
มื้อนั้นนาให้เต้นแล่นรอบคอกงัวอยู่ว่าซั่น
เออให้เต้นมื้อนั้นก็น้องกีบว่าเต้นอยากอาย
อายเด้เพิ่นเต้นยังบ่ทันได้เป็นเพิ่นเห็นแต่น้องเต้นเพิ่นบ่ทันได้หัดเต้น
<laughs>
ป่านนี้เพิ่นเต้นเป็นแล้วเพิ่นว่าแม่แม่ลาเต้นปลากระป๋องโรซาเป็นแล้วผู้ใด
อีหลาเต้นเต้น อีหลาเต้นให้อันเย่เบิ่งมาก็เต้นพร้อมกันบอกอยู่อายแล่นอ้อมที่พร้อมแดนอยู่
เอาไปได้เลย
ดันดันจ้า ดันดันจ้าท้าเบิ่งว่าซั่นคุณสุจิดา
เอาเจ้าถามบังกันสิปิดคลิปแล้ว
ให้สาวเพียนสาวยาวเต้นนำกันมาจัดเฮ้ยพี่น้องผู้เจ้าก็หาเว้า
โอ้ยมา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 ลุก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 เร็ว
โอ้ขอยย่านผู้เจ้าฝันลาย
เอาพี่น้องไอ้นี่ FC นี่
โอ้
FC เรานี่ต้องการนะนี่เพิ่นเป็น
ย เขาเจ้าไปฝันหลายเฮ็ดจังได
โอ้ยมันเป็นหยังมันเป็นหยังเราเขาเจ้าอยากเบิ่งเอง เอาเร็วนี่ไหนนี่ไหนไหนเร็ว
พี่เยาเต้นให้เบิ่งแน่จ้า
โอ้ ชุดใส่พอดีบ่ยาว
นั่นจะไปบอกเรื่องอื่น
พี่น้องบ่ฮื้อนี่
อย่าบอกเรื่องอื่น
6 มีนา
นะ
บ่นี่แม่นพี่น้องอยู่บ่
คุณเคยเบิ่งที่ไหน พี่น้องบ่แม่นพี่น้องอยู่บ่จ้าถามที่ไหน
6 มีนาโคตรสมบัติซื้อเหล้าบ่ยุ่ย
เบิด
อือหือ
ซื้อ
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยมีพี่สาวกี่คน
พี่น้อง พี่ยาเต้นให้เบิ่งหน่อยจ้าห่อนหลายจ้าพี่พี่สาวกี่คนครับมีสองคนพี่น้องมีพี่หญิงเป็น พี่สาวคนใหญ่ย่าเป็นคนกลางนี่เลยเป็นน้องโม กรุงเทพก็ร้อนมากๆร้อนทั่วไทยเออแม่นพี่น้องฮ้อนทั่วประเทศที่นี้
มันก็เข้าหน้าฮ้อนน่ะเนาะเอาอย่าบอกเรื่องอื่นอ่ะเพราะว่าเรื่องเต้น
โอ้ ปิดคลิปบ่ได้เด้อจ้าคันบ่เต้นว่าซั่น
นั่นเห็นไหมล่ะเอาเร็ว
โอ้เป็นหาเว้าไปทั่ว
ที่ไหนไหนเร็วนิดเดียวนิดเดียว
เอา6 มีนาโคตรสมบัติไปพี่น้องบ่เหรอ แม่นเล่าอยู่บ่นี่
ตอบถามได้แล้วได้ไหม
ชุดใส่พอดีบ่เยาชุดนี้บ่พี่น้อง
เออเออ
แม่พี่น้องบ่เยาก็ตอบในนี่โลดก็ได้ชุดนี้พอดีอยู่จ้า ขอบคุณชุดสวยๆจากพี่น้องนะจ๊ะ
จ้า
กดหนึ่งให้สองสาวเต้นค่ะ
เออคนหนึ่งคนหนึ่งมาหลายๆพี่น้อง เอาหมู่เจ้าลูกเถอะหมู่เจ้าก็นั่งโซโลอยู่ละ
เต้นบ่อ้วนหมู่ข่อยก็เต้นบ่เป็นน้อยเจ้าค่ะ
เยี่ยวมันอยากอายเนาะ
บ่อยากอายหยัง
เอาหมู่เต้นบ่เป็น
เดี๋ยวจังหน่อยสิไปเต้นหางเครื่องแพร่ผ้าอยู่นี่มันเปิดรับสมัครล่ะ
เออเอาจัดไป สิอายหยังวะ
บ่อยากอาย
บ่ขึ้น
บ่ผ่านเด้ออายุเกิน
อ่ะ
เอออ่ะอายุก็
ว้าย อันนี้ผู้คักนี่
บ่ กำจัดเด้อบ่จำกัดอายุเด้
อันนี้ผู้คัดดิ
แต่ว่าสิลองขึ้นเวทีเบิ่งอยู่บันไดมันสิขึ้นได้บ่
โอ้บ่คือดอกบ่คือ
โอ้
สิว่าได้โยดาขึ้นบ่เหรอ
ดอกป้า ป้าบ่คือดอกป้าจะไปหาคืน
เอาเต้นเลยเต้นเลยเต้นแล้วเต้นแล้วก็เร็ว
แต่งตัวแล้วเสียนบ้าน
พี่ยุ้ยบ่สบายบ่จ้าโอ้บ่ค่ะเพิ่นกัดมีละมองอยู่เพิ่นนั่งโดนบ่ได้เพิ่นก็เลยต้องได้นอนนะคะ ถ้านั่งโดนๆมันก็จะปวดเอวปวดอันสะโพกหมองผ้าก็เลยได้นอน
จ้า
บ่สบายนะหายแล้วค่ะออกจากโรงพยาบาลแล้วหมู่บ้านก็ไปหาหมออุบลหมออุบลนัดก็มาแล้วค่ะ วันจันทร์ก็สิไปหมอยโสนัดอีกเด้บัดนี้
เต้นเด้อพี่น้องบ่ให้ปิดคลิปว่าซั่น
เอาละบัดนี้เขาจะไว้เศร้าไรนี่บ่เต้นเหรอเอาไม่ยาว
อ่ะเต้นให้เบิ่งกันนะลูกว่าเต้นจังได
เอาเต้นเต้นเต้น
ฮู้แต่อันปลากระป๋องอิหยังก่อน
เอาสองคนลุกขึ้นพร้อมกันแล้วเร็ว
โอ้ยอยากอายคน
ไอ้คนอายุใส่ผู้ใดอายุใส่
อายก็ไปอยู่นำหมอหนึ่งบ่แล้ว
ฮะ
เอาแปลว่าได้ แปลว่าได้แกตัวนี้นะคือหน้าลายนะ เอา
ลูกจอย
ปลากระป๋องปลากระป๋องโล
คุณสุจิตราชมพูแสนมาหาเกียงกันเขาเด้อยังเต้นว่าเปลี่ยนสิมาดันหนึ่งดันหนึ่งอย่างอยู่นี่
เออ
เจอ่อ
เต้นว่าเปลี่ยนดอกพี่น้องอยากอายคน
บ่คือดอกพี่น้องบ่คือดอกว่าจะบ่เป็นบ่กะลาดอกบ่กะลาบ่กะละ
นั่น คนบ่ให้ปิดคลิปมีแต่คนสวยๆเต้นเลยจ้าว่าซั่นโอ้ท่าดีกว่าซั่น
เออเอาเต้นเต้นเต้นพร้อมกันเร็ว เต้นพร้อมกันเลย
ไอ้คนเต้นผู้หญิงกันจ้ะ
โอ้ยซ่องกับซ่องกันโอ้เจ้าเลยนี่
เอาอ้าเราไปยังไง ต้องโอดเย้าโอดเย้าก็ต้องเต้นเพ่นเต้นให้น้ำได้อยู่
โอ้เต้นไปแล้วเหลือเหย้าเหลือเหย้า
เออแมนอยู่มีแต่เย้าได้บ่เต้นน่ะเพ่นเต้นได้อยู่ได้ยินนี่
เออ
คนแล้ว
เมียข่อยสิลาปานนั้นติ
มีแต่คนสวยๆห้ามปิดคลิปเด้อพี่โอถามว่ายังบ่เต้นว่าซั่นชาเขียวโอ้ชาเย็น
โอ้ยบ่ปิดแต่แท้บ่ปิดแต่แท้ บ่ปิดแต่แท้บ่ปิดแต่แท้อยู่นี่แหละ
คนสวยเต้น
คนสวยเต้นจะเป็นแต่เบื้องนั่นแสดงว่าข่อยสวยเด้อข่อยเต้นก็ได้
เออลุกขึ้น
คุณสุจิตราเจ้าอย่ามาแกล้งข่อยเด้อเจ้ามาคุ้มข่อยเต้นนี่นะ
สุจิตตาขอนแก่นวะ
เออ
เจ๊
เอ้า
พรีเซนเตอร์ปลากระป๋องโลซา
ยังมีพรีเซนเตอร์ปลากระป๋องโลล่า
บ่อยู่
บ่เป็นโอ้บ่อยู่
แม่ค่ะมากี่บ่อยู่บ่มีดอกพรีเซนเตอร์ปลากระป๋องโลซาบ่อยู่
เอาอย่าปิด เร็วลูกเร็วลูกเต้นพร้อมกันร้องเพลงให้
โอ้ยมือเจ้าก็เลยนอนมาบอกให้เต้นครับ
เออลูก
เออ
เอา
ข่อยเต้นบ่เป็น
เต้นบ่โดนดอก
เจ้าของซ่องต้องนำหมู่เต้นเด้
เต้นบ่โดนดอกเอ้าอยู่โรงพยาบาลก็เต้นอยู่ซั่นน่ะ
ต้องม่วน
เต้นบ่เป็นเด้อ
มายโสน่ะ
แอวแข็งเกเรนั่นน่ะ
โอ้ย เออเต้นนำมันละเต้นนำมันละแต่ว่าเต้นได้ล่ะ
ไปเห็นแต่เฮ็ดเกเรเกเรไปนะ
พี่ว่าอยู่บนได้จ้าว่าซั่น
อืม พี่อ้อบ่
อ๋อ
อืมเป็นอยู่อุบล
อ๋อสุจิตาชมพูแสนเจ๊อ้อไข่สดโอ๊ยเจ๊อ้อเดี๋ยวเราเอานมไม่เฮาน่ะบอกตอนอยู่ห้องนั้น
อ๋ออยู่บนอยู่บนคุณคนละชีวิตาเพราะเครื่องนี่เขาบ่เห็นนะเขาบอกไปซื่อ
อ๋อคนละสุจิตาเพิ่น บ่เห็นนั่นคอมเมนต์ดอกพี่น้อง
เครื่องไหลบ่เห็นคอมเมนต์นะบ่ขึ้นเนาะ
มันบ่ขึ้นบ่
มันบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นเลย
มันเป็นอีหยังแล้ว
เอามัน
มันเป็นน้ำเพจมันคือมันเป็นอีหยัง
เอา อย่าบอกเรื่องอื่นมา
โอ้ยอยากอายคนมาเต้น
ลุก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 
เอาน่ะมันคอมเมนต์มาเย้ารอเบิ่งเย้าเตะเย้าเต้นน่ะนะ
ลุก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 เร็ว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 
ข่อยเต้นบ่เป
เอ้ย็เอ้ยเร็วเร็ว
น เจ้าแล้วมาเต้นให้เพี้ยนมากข่อยจับกล้องให้
เอ้ ยบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
เห็นว่ามันรอเจ้าเต้นผู้เดียว
แต่สิมาเมียต้มอยู่ใส่ข่อยเมียต้ม
เออ
มามามาปิดคลิป
แน่ลุกขึ้นเด้อ
FC ว่าปิดมากเขาจะถือกล่องบ่ให้ปิดคลิปเขาบ่ปิดให้
เอฟซีสิบ่เบิ่งเลยนี่เขาบ่เต้นอีกเนี่ยเอาบ่เต้นเนี่ยเอา
เดี๋ยวรอมากี่มาก่อนหมดแรกก่อนยังเต้นมากี่ยังเต้นเป็น
โอ้ ย
ถ้าเบิ่งอยู่เด้อเพิ่นว่า500คนพุ่น
เบิ่ง
เออหาโจถามเบิ่งหาหลายคนมื้อ
เย้า ถ้าเบิ่งอยู่เอา
เต้นเถิด
เต้นแล้วมือนะเต้นบ่เป็น
เออเต้นนี่คือเก่าหั่นแหละคือเก่าหั่นแหละเต้นไปได้เก่า
บ่
กระป๋องกระป๋องโลซา
แหละลุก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 
เดี๋ยวมา
อ่ะอ่ะ
นี่ยาวมาแต่ไสมาเต้นติ
กี่มามากี่มาหมดแรกกันพี่ดาวเดี๋ยวก่อนเต้นก็มากี่เบิ่งน่ะ
อ่ะ เอาให้เมียบ้านมาเต้นอ่ะ
เออแม่มานั่นน่ะเต้นเอาเจ้าเบิ่งแน่
อ่าโจโจโจ
เจ้าของซ่องก็ต้องลุกเต้น
เออ
ถ้าบ่สั่น
ลุก เอาลุกลุกเขาเต็มเขาเสียแล้วเร็ว
เป็นหยังเสียนแหนด้านนั่น
คนงามเต้นแนวใดก็งามคือเก่าจ้ะ เอาเบิ่ง
พี่หญิงอยู่บ้าน
ขอยืนรับไปได้ขอยืนรับขอยืนรับล่ะ
พี่หญิงอยู่บ้าน
พี่หญิงไปไสจ้าก็บ่เห็นเพิ่นอยู่บ้านแล้วค่ะมื้อนี้เพิ่นอันเก็บของออกจากอันบ้านเพราะว่าเพิ่นจะม้างอยู่เทิงลงเพิ่น
เป็นบ้านใหม่นี่บ่ยาหัวมันนี่นะ
จะเฮ็ดเรือนใหม่ล่ะค่ะ เออยาแค่เสียอ้อยกินแล้วบ่ล่ะ กินเทื่อละเม็ด
กินแล้วบ่กินข้าว
เออล้างอาหารสอดเทื่อละเม็ด
ปาด
เม็ดใหญ่เม็ดเม่
เอาหมู่เจ้าสิเอาไหนนี่
เอาพอแล้วมาปิดคลิปมาเดี๋ยวมื้อแลงมากินมาจังเต้น
นะ
ได้ยินอยู่พี่น้อง
เต้นให้สองสาวปิดคลิปเด้อจ้าอ่ะเต้นแล้วก็ปิดคลิปสวัสดีค่ะ
เออเฮียเฮียอ่ะฟ้อนกันได้ไปบ่เต้นกันได้
เต้นรอบเดียวเท่านั้นนึงตัว
ฟ้อนกันได้
อยากอายหยังเฮ้อ คนบ่ทันได้รถได้อยู่นี่
บ่เต้น
บ่เนาะ
500 คนพุ่น
ค่ะปิดคลิป
เออมันถามเบิ่งเจ้าผู้เจ้านี่สองคนนี่
โอ้ยยังสิมาถามว่าไปเต้นก็เต้นบ่เป็น
อ่า เอาลุกลุกลุก เต้นฟ้อนไปที่ละฟ้อน มันท่านอาหารคือเห็นแต่ผู้เจ้าสองคนน่ะอาหาร
เอาหาบอกไปทัวเด้อ แต่บุญบาปเขาก็ไปอยู่หมู่เด้อว่าหั่นไปอยู่โรงพยาบาลบ่เด้อ
ฮะเพราะ สมัยเขาจีบเจ้าใหม่คือเห็นนั่นอาหารเด้ออาหารหมอลำ
โอ้มาจีบหมู่แต่เถิงติ
อีเลียนแล้ว
เอาวะ
หน้าห้านบอกว่า
เออ
บ่เห็นสองสาวนี่บ่มีโลด
เอออาหารหมอลำนี่ดูเลยนี่
บ่ตะกี้มักอีหลีเด้มักม่วนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วบ่ฮู้หรือจั่งใด
อย่าว่าซั่นอย่าว่าซั่น
ฮะ
ตะกี้นี่บุญบ้าน
เอาแล้ว
พี่ว่าเขาแล้ว
นี่ บุญบ้านนี่ต้องเต้นหน้าฮ้านเด้แต่ว่าคุมื้อนี้
เอาย่างๆว่าซั่นเพิ่นว่าเต้น
เซาอยากอายเต้นแล้ว
เอาวันเขาว่าเต้นสิลาไปน้องในบ้าน
แม่นอยู่ บ่ปิดได้
เออลาซะลาซะ
บ่เต้น FC ถาเบิ่ง
โอ้ยเต้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเต้นให้เขาให้
บ่ปิดบ่ได้ ถ้า FC เบิ่งอยู่
เออเอาลุกขึ้นมาข้าวหนึ่งให้เรา
ปุ่นเขามาเรื่อยๆนะ563แล้วเพิ่นถาเบิ่งอันเย้าเต้น
โอ
ปิดบ่ได้เด้อนี่
้ ข้อยเต้นบ่เป็น
รอดูอยู่นะคะบ่เต้นกะซอยอันมะม่วงมาฝากก็ได้จ้า น้องโอ๊ตยังน้องโอ๊ตเย้ามีลูกกี่คนคะน้องมากกี้เป็นลูกสาวคนเล็กใช่ไหม
จ้า
แม่นค่ะเป็นลูกสาวคนเล็กจ้ะแต่ว่าย่าเป็นผู้ออกก็ซื้อผีแม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นผู้เลี้ยง
มีจักคน จักคน
มีสี่คนจ้า
สี่คนโอ้สามคนสำหรับลูกโอ้สี่คนก็ลูกกัน น้องอันนั้นนำ น้องเพนแข็งแรงดีแล้ว แมนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ตายนั่นนี่เนาะแม่เนาะ
แข็งแรงตัวบอกจ่อยๆจมในหมู่เนี่ยแต่อยู่โรงพยาบาลแข็งแรงตัว
เอา
เอาเต้นแล้วจะได้แล้ว
10 กว่าวันแล้ว 12 วันแล้วค่ะ
น้องยุ้ยก็ขอให้แข็งแรงไวๆเด้อจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้อง มาไล่ FC ซะ
อ่ะล่าล่า
เดี๋ยวมื้อแรงมากี่มาสิส่วนมากี่ไล่สดเต้นปลากระป๋องให้เบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งอารมณ์เบิ่งก่อน
ตอนนี้ตัวเพิ่นเนาะเพิ่นถาเบิ่ง
นี่จังหน่อยก็จะเลิกกันเด้อนี่จักโมงแล้ว
โอ้ยเฮากับอันที่เฮากับบาย
บ่ายโมงจักหน่อยบ่ายสองคือมากี่กันเลิกเดี๋ยวไปหามากี่มาจะมาไล่สดเต้นปลากระป๋องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่ามาถามเบิ่งก็เต้นดอกให้เต้นบ่เป็น ไลฟ์สดนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลเด้อพี่น้อง เอา อย่าเต้นวะ
เอาจะได้จะได้
อย่าเต้นวะ ลพบุรีรอดู พี่โอ๊ต FC บอกให้ปีเดอร์โอ้ยพี่น้องมูเจ้ากันเลยนะ
ให้แม่ยุ้ยเต้นนะแม่ยุ้ย
บอกแม่ยุ้ยลุกขึ้นมาเต้นก็ได้จ้า ให้พันล่ำก็ได้จ้า
ฮะ
ให้พันล่ำมกราคมพาได้ยี่บอก หายไวๆนะคะขอบคุณค่ะ
มันคุ้มเต้นเนี่ยอย่างนี้โอดเจ้าโอ้ยตายตายโอดเจ้าบ่ผ่านบ่ผ่านเลย
อ่า
เย
ล่าจะไม่เต้นกันล่าล่าพี่น้อง
พี่ว่าเพิ่นหาเบิ่งโอ้ยพี่เจ๊เอาอ่ะเจ้ามันบังคับเจ้ามาแกงข่อยข้าเจ้าดัน
ไอ้น้อง ไอ้น้องยุ้ยสอนเต้นเลยค่ะว่าซั่น
พี่ยาน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกกัลยา
ให้แม่ยุ้ยเต้นแทนค่ะว่าสัน
โอ้ยเดี๋ยวมันเต้นได้ไม่ต้องบอกยาก
ให้น้องยุ้ยสอน เดี๋ยวมากี่แม่ก่อนเหมือนพี่น้องจังหน่อยประมาณ4 โมง 5 โมงสิว่าไลฟ์สดให้เบิ่งอีกนะคะเนาะใครอยากเบิ่งมากี่เต้นเดี๋ยวรอช่วง4-5 โมงแลงนะพี่น้องเนาะ
เพิ่นกินข้าวว่านี่ค่ะ
ไลฟ์สดนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะ